เคียมรันนาบาติลั่นไฟต่อไปอยากเจอน้องโอหลังจากที่ชนะน็อกเสือแบ็กไปในยกแรกเพียง สี่สิบเก้า วินาทีโอเคกันนะครับท่านผู้ชมวันนี้ก็มาอยู่ในช่องวิเคราะห์เจาะไข่แดงวันนี้เราจะมาพูดถึงนักมวยที่มีชื่อว่าเคียมรันนาบาตินักมวยไร้พ่ายจากรัสเซียที่มีสถิติการต่อย ยี่สิบเอ็ด ครั้งชนะหมดทุกครั้งโดยแทบไม่เจ็บตัวแม้แต่นิดเดียวแต่เขาเรียกหาน้องโอจะคิดถูกหรือไม่วันนี้เราจะมาวิเคราะห์กัน หลังจากการแข่งขันจบลงไปเคียมรันก็ได้รับสัญญา ONE ใหญ่ไฟครั้งต่อไปอาจได้เจอน้องโอจริงๆสำหรับใครที่ดูเขาต่อยเมื่อคืนนี้เรียกได้ว่าเป็นตัวตึงในวงการ ONE ลุมพินีเพราะเขา สามารถกดน็อกเสือแบ็กที่ชนะติดต่อกันถึงหกไฟแบบสู้ไม่ได้ แม้แต่นิดเดียวตลอดทั้งยกเสือแบ็กไม่มีโอกาสออกอาวุธเลย สุดท้ายเคียมรันนาบาติได้จังหวะกดเบาๆไปที่ปลายคางทำเอา เสือแบ็กหลับกลางอากาศ แต่ผมก็ยังมองว่ามันเบาเกินไปที่จะหลับขนาดนั้นใครคิดเหมือน ผมบ้างหรือว่าผมคิดไปเองเพราะว่าถ้าคางไม่อ่อนจริงๆลูกนั้น น่าจะไม่โดนน็อกนะครับตามความคิดผมถ้าเสือแบ็กอยาก แก้มืออีกรอบที่สามคงต้องไปเสริมคางให้แข็งกว่านี้และมั่นใจใน การออกอาวุธกว่านี้แต่ถ้าจะเจอกันจริงเสือแบ็กต้องทำฟอร์ม สัก สี่ถึงห้า ไฟถึงจะแก้ได้ แต่ถ้ามาเจอกับน้องโอผมก็มองว่ามันวิเคราะห์ยากจริงๆส่วน มากน้องโอจะเสียเปรียบเรื่องรูปร่างและร่างกายเพราะเคียมรัน มีแขนขาที่ยาวกว่าและคล่องแคล่วว่องไวส่วนลูกหนักจะไปทาง ด้านน้องโอถ้าน้องโอดักจังหวะเตะขาได้เปอร์เซ็นต์การเตะขา น็อกอาจจะอยู่ที่น้องโอทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วพลังแข้งของน้อง โอเตะขาใหญ่ๆอย่างนิโคคาริโลยังเกือบเดินไม่ได้แต่ขา เล็กๆแบบเคียมรันนาบาติจะทนได้ไหม แต่ถ้าจะเตะเคียมรันให้ได้ก็คือตอนที่เขามาออกหมัดชุดอยู่แล้ว ต้องแลกสัก สี่ถึงห้า หมัดถึงจะได้หนึ่งแข้งขอให้ป้องกันตัวดีๆก็พอ เปอร์เซ็นต์การชนะคะแนนอาจจะอยู่ที่เคียมรันนาบาติ เพราะ เขาเป็นมวยที่คล่องแคล่วว่องไวออกอาวุธได้ตลอดทุกครั้งที่ ครบยกส่วนมากจะเป็นเคียมรันนาบาติที่ชนะส่วนเปอร์เซ็นต์ การเอาชนะน็อกอาจจะอยู่ที่น้องโอเพราะด้วยขนาดตัวและน้ำ หนักอาวุธอาจจะได้เปรียบเคียมรัน นาบาติ เคียมรันนาบาตินักชกชาวรัสเซียที่มีสถิติไร้พ่ายต่อยไป ยี่สิบเอ็ด ครั้งชนะหมดทุกครั้งและแทบไม่เคยเจ็บตัวเลยในทุกครั้งที่ขึ้น ชกการเอาชนะเสือแบ็กในเวลาเพียง สี่สิบเก้า วินาทีในยกแรก เป็นการยืนยันถึงความสามารถและความแข็งแกร่งของเขา ทำให้เคียมรันนาบาติได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางใน วงการมวยการชกครั้งนี้ไม่เพียงแต่เป็นการชนะเท่านั้นแต่ยัง เป็นการส่งสัญญาณถึงความสามารถในการรับมือกับคู่ต่อสู้ที่ แข็งแกร่ง เสือแบ็กผู้ที่เคยชนะต่อเนื่องถึงหกไฟต์กลับต้องพ่ายแพ้อย่าง รวดเร็วต่อเคียมรันนาบาติและไม่มีโอกาสได้ออกอาวุธเลย ตลอดทั้งยกการกดน็อกในครั้งนี้ทำให้หลายคนสงสัยถึงความ แข็งแกร่งของเสือแบ็กเองว่าทำไมถึงโดนน็อกได้ง่ายดายเช่นนี้ คำถามที่เกิดขึ้นคือถ้าเสือแบ็กมีคางที่แข็งแกร่งกว่านี้เขาจะยัง โดนน็อกหรือไม่ สำหรับไฟต์ต่อไปที่เคียมรันนาบาติเรียกหาน้องโอนักชกชาวไทยที่มีชื่อเสียงโด่งดังการเจอกันของสองคนนี้จะเป็นอะไรที่น่า ติดตามมากเพราะน้องโอมีพลังแข้งที่รุนแรงและเป็นที่รู้จักกันดี แม้ว่าเคียมรันจะมีความคล่องแคล่วว่องไวและมีแขนขาที่ยาว กว่าแต่เมื่อต้องเจอกับพลังแข้งของน้องโอที่สามารถเตะขา ใหญ่ๆอย่างนิโคคาริโลจนแทบเดินไม่ได้จะสามารถทนทาน ได้หรือไม่ ไฟนี้คาดว่าจะเกิดขึ้นในอีกสองเดือนข้างหน้าซึ่งจะเป็นการ ประลองฝีมือระหว่างสองนักชกที่มีความสามารถและสไตล์การ ชกที่แตกต่างกันเคียมรันนาบาติที่มีความคล่องแคล่วและออก อาวุธได้ตลอดเวลากับน้องโอที่มีพลังแข้งและการดักจังหวะที่ ยอดเยี่ยมคำถามคือใครจะเป็นผู้ชนะในการชกครั้งนี้ เมื่อพูดถึงความสามารถของเคียมรันนาบาตินักมวยชาวรัสเซีย ที่มีความแข็งแกร่งและความสามารถในการชกที่เหนือชั้น เขา เป็นนักมวยที่มีความคล่องแคล่วและสามารถออกอาวุธได้อย่าง ต่อเนื่องโดยไม่เคยพ่ายแพ้ในสังเวียนการชนะเสือแบล็กในเวลา เพียง สี่สิบเก้า วินาทีเป็นการแสดงให้เห็นถึงความสามารถและความ แม่นยำในการชกของเขาการชกครั้งนี้ไม่เพียงแต่เป็นการพิสูจน์ ความสามารถของเคียมรันนาบาติแต่ยังเป็นการส่งสัญญาณถึง นักชกคนอื่นๆว่าเขาเป็นนักมวยที่มีความสามารถและไม่ควร มองข้าม เมื่อมองไปยังการชกครั้งต่อไปที่เคียมรันนาบาติอยากเจอกับ น้องโอนักชกที่มีชื่อเสียงและความสามารถการเจอกันของสอง คนนี้จะเป็นอะไรที่น่าติดตามมากเคียมรันนาบาติที่มีความ คล่องแคล่วและสามารถออกอาวุธได้อย่างต่อเนื่องกับน้องโอที่ มีพลังแข้งที่รุนแรงและเป็นที่รู้จักกันดีในวงการมวยไทย น้องโอเป็นนักชกที่มีความสามารถในการดักจังหวะและเตะขาที่ แม่นยำพลังแข้งของเขาเป็นที่รู้จักกันดีในวงการมวยไทย การ เป็นการแสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งและความแม่นยำของน้อง โอการเจอกันของเคียมรันนาบาติและน้องโอจะเป็นการ ประลองฝีมือระหว่างสองนักชกที่มีความสามารถและสไตล์การ ชกที่แตกต่างกัน เคียมรันนาบาติมีความคล่องแคล่วและสามารถออกอาวุธได้ อย่างต่อเนื่อง ส่วนมากเมื่อครบยกมักจะเป็นเคียมรันที่ชนะ คะแนนด้วยความคล่องแคล่วและการออกอาวุธที่ไม่หยุดยั้ง ส่วนเปอร์เซ็นต์การเอาชนะน็อกอาจจะอยู่ที่น้องโอเพราะด้วย ขนาดตัวและน้ำหนักอาวุธอาจจะได้เปรียบเคียมรันนาบาติ การ เตะขาของน้องโอมีความรุนแรงและสามารถทำให้คู่ต่อสู้ต้อง ยอมแพ้ได้ ในการชกครั้งนี้ทุกคนคาดหวังว่าใครจะเป็นผู้ชนะความคิดเห็น ของผมคือเปอร์เซ็นต์การชนะคะแนนอยู่ที่เคียมรันนาบาติ ส่วน เปอร์เซ็นต์การชนะน็อกอยู่ที่น้องโอการชกครั้งนี้จะเป็นการ ประลองฝีมือที่น่าติดตามและน่าสนใจอย่างมาก สำหรับท่าน